สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับ สถานที่เกิดเหตุครับให้เพื่อนเห็นกันครับ ก็ ตัดต้นไม้ข้างทางครับ มันก็ผิดกฎหมายอยู่แล้วนะครับมาตรา360เนี่ยว่าด้วยมาตรานี้นะครับ ไปแล้วครับรถครับให้เพื่อนเห็นกันครับถ่ายย้อนแสงครับ เรื่องเสนอส่วนกลางครับ ไม่จบแค่นี้ ไปแล้วครับเพื่อนรถไปแล้วครับ ตัดไม้ที่สาธารณประโยชน์นะครับเพียงพายจะดำเนินการเรื่องนี้นะครับเพื่อน จะดำเนินการเรื่องนี้นะครับ แล้วก็ ถือว่าผิดกฎหมายนะครับมาตรา360เนี่ยว่าด้วย มนอาญามาตรา360ใครผู้ใดก็ตามครับมาตัดไม้นะครับหรือลอนลิดนะครับต้นไม้ตรงนั้น ให้เสื่อมโทรมหรือว่า สูญหายหรือตายนะครับ เสื่อมสลายนะครับก็ยังมีความผิดตามพรบป่าไม้มาตรา360ครับเพื่อน มาตรานี้ควบคุมไว้นะครับ ติดคุกไม่เกิน5 ปีนะครับ ปรับไม่เกิน 100,000 บาทนะครับหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับเพื่อน ไม่ถูกต้องครับ นี่ต้นครับ ตัดครับ ซึ่งบริเวณนี้เป็นเขตสาธารณประโยชน์ทั้งนั้นเลยนะครับเพื่อนๆเพียงภายมาเห็นพอดีหนีไปแล้วครับ ไม่เป็นไรครับเราจะเสนอเรื่องนี้ถึงส่วนกลางครับ แล้วมาอ้างว่าคนดอนเขามีด้วยกันไม่ใช่ครับพวกคุณมาลักตัดเงี้ยมก็บดต้นไม้ครับ ที่สาธารณประโยชน์ครับเพื่อนไม่ถูกต้องครับ สวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีทุกคนนะครับ สถานที่นั่งแห่งนี้ครับ เพียงพนาพงไพรเนี่ย มาเห็นด้วยความบังเอิญนะครับเราขี่รถเข้ามาครับก็ผ่านมาเส้นทางหลักสายคลองชลประทานครับก็ ทางสายนี้ก็น่าเป็นทางหลวงชนบทครับเขตทางหลวงนะครับบริเวณนี้นะครับนอกจาก ไอ้ เสาไฟนะครับ ข้างในนี้นะครับเพื่อนๆออกมาถึงถนนทางหลวงแถบนี้เขาเรียกว่าเขตสาธารณประโยชน์นะครับ มีพรบป่าไม้หรือมาตราไอ้360เนี่ยคุ้มครองอยู่นะครับ ไม่ว่าผู้ใดก็ตามที่จะมาตัดไม้ในที่สาธารณประโยชน์หรือสิ่งเป็นสิ่งของอะไรก็ตามนะครับ ที่เป็นของสาธารณประโยชน์เนี่ยนะครับ มีความผิดนะครับ ตามพรบป่าไม้มาตรา360ว่าด้วย มาตรานี้นะครับ ผู้ใด รอนฤทธิ์หรือก็ทำให้ต้นไม้หรือสิ่งของเหล่านั้นนะครับ เสียหายนะครับ หรือ ถูกกระทำใดๆก็ตามทำให้ชำรุดทรุดโทรมนะครับ ก็จะมีความผิดนะครับ ปรับไม่เกิน 100,000 บาทนะครับ ติดคุกไม่เกิน5 ปี หรือทั้งจำทั้งปรับนะครับเพื่อนๆ ดูแล้วก็อย่าหาทำนะครับผิดครับเพียงมาภัยมาเห็นด้วยความบังเอิญเป็น เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นสดๆร้อนๆนะครับ เราก็มาบรรยายให้เพื่อนได้เห็นกันนะครับ เรื่องนี้เสนอส่วนกลางครับเพียงภัยจะเสนอเลยนะครับ เรื่องนี้ครับไม่เบาครับ ผู้ใหญ่บ้านมาครับ เมื่อสักครู่นี้เพียงภัยไปตามผู้ใหญ่บ้านมาเขาบอกว่าอย่างไรอย่าไปยุ่งกับเขาที่ของที่เขาไม่ใช่ครับ คุณที่ของคุณต้องอยู่ฝั่งโน้นครับ ถ้าฝั่งโน้นที่ของคุณอนุญาตให้ตัดหรือเปล่าจริงหรือเปล่าก็ยังไม่ได้รู้เหมือนกันว่าเขาอนุญาตให้ตัดป่าเขาอ้างว่าเจ้าของที่ให้ตัดแต่ก็ไม่จริงไม่ใช่ครับเนี่ยมาตัดที่สาธารณะเลยต้นมะม่วงครับต้นมะขามต้นอะไรตรงนี้ครับที่เพียงไฟเห็น แล้วก็ถ่ายรูปไว้นะครับ ในช่องเนี่ย เดี๋ยวเราก็จะมาทำเรื่องนี้นะครับ ไปเสนอนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องต้นคลิปเป็นเรื่องต้นปีเลยนะครับเพื่อนๆขออภัยไม่ใช่ต้นคลิป เป็นคลิปแรกเลยที่เรามาทำเนี่ยนะครับ ต้นปีเลยต้นปี 2568เนาะ67ย่างเข้า68เนี่ยนะครับ เพื่อนก็เห็นกันนะครับ ไปแล้วครับรถไปแล้วมันมีวิดีโออยู่ที่พนังไพก็ยังทันถ่ายไว้นะครับเป็นหลักฐานนะครับ ถ่ายไว้เป็นหลักฐานเลยมาเห็นจะๆเลยนะครับ ไม่ถูกต้องครับ พี่ไพจะนำเรื่องนี้เสนอส่วนกลางนะครับ จะเสนอผู้ที่มีหน้าที่เกี่ยวข้องก็จะตามดูนะครับ ว่ารถคันนี้อยู่ตรงไหน และคนที่ให้มาตัดคือใครนะครับ คงไม่น่าจะรอครับต้องรู้เรื่องครับเมืองไทยเอาจริงครับ ถึงเราจะเป็นประชาชนคนหนึ่งที่ไม่มี ไอ้ บำเหน็จบำนาญหรือไม่มีอะไรเลยเบี้ยเลี้ยงอะไรใดๆก็ตามครับ แต่เราตั้งใจครับตั้งใจทำเพื่อสิ่งนี้เพื่อธรรมชาติเพื่อคุ้มครองต้นไม้สัตว์ป่า และก็ทรัพยากรธรรมชาติของเราให้คงอยู่ เพื่อไม่ให้เสื่อมสลายก่อนอันเวลาสมควรครับ เราไม่มีรายได้ใดๆทั้งสิ้นครับ แต่เราตั้งใจทำนะครับ ไปทำคลิปแต่ละที่เนี่ย ก็จะเรื่องนี้เป็นหลักหนักๆครับพี่อภัยเองก็ พยายามจะทำนะครับทำเรื่องนี้นะครับ เพราะเรา สู้มาถึง จุดตรงนี้นะครับเพื่อนๆนี่ครับอย่างที่เห็นนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนสำรวจ การบริเวณนี้กันโดยรอบนะครับ ว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นสดๆร้อนเป็นอย่างไรครับเพื่อนๆ โอเคนะครับ เดี๋ยวพี่พงไพรเนี่ย จะตัดตอนนะครับมาให้เพื่อนได้เห็นกันแล้วเห็นพี่พงไพรเพื่อนพี่พนาพงไพรด้วยนะครับเพื่อนๆสำรวจกันครับสำรวจกันบริเวณนี้ต้นไม้ที่ถูกตัดนะครับเพื่อนๆนี่ครับ อย่างที่เห็นครับเวลานี้ก็เป็นเวลายามเย็นนะครับ 17:31 น.ครับเหตุการณ์ขึ้นสดๆร้อนๆเหตุการเกิดขึ้นสดๆร้อนๆนะครับเพื่อนๆนี่ครับอย่างที่เห็นครับ เพื่อนเห็นครับ นี่ครับ ตัดต้นมะม่วงนะครับผิดกฎหมายนะครับผิดมาตรา360นะครับ มาตรานี้ก็คุ้มครองไอ้ทรัพยากรธรรมชาติของเราในที่สาธารณะนะครับไม่ให้ผู้ใด มาตัดหรือทำลายนะครับหรือลอนลิดครับทำให้เสื่อมโทรมหรือ ชำรุดทรุดโทรมหรือเสียหายไปมากกว่าที่เป็นอยู่ปัจจุบันนี้นะครับเขาก็มีมาตราตรงนี้คุ้มครองไว้นะครับ เขตนี้เป็นป่าไอ เขตสาธารณประโยชน์ใช้สอยร่วมกันนะครับตรงนี้ครับไม้สักนี่ก็ใช่ครับ ตัดไม่ได้นะครับเพื่อนๆตัดแล้วผิดกฎหมายนะครับผิดเลยนะครับผิดพรบป่าไม้ครับ ผิดพรบป่าไม้แล้วก็ผิดไอ้มาตรา360ไอ้พรบตัวนี้ก็จะคุ้มครองไม้สาธารณประโยชน์นะครับทุกชนิดนะครับไม่ว่าจะเป็นสิ่งของก็ตามครับที่เป็นไม้สาธารณประโยชน์นะครับตัดไม่ได้ครับเพื่อนเนี่ยนี่ก็ตัดไปแล้วครับ นะครับนี่ยังไม่เอาไปครับนี่เป็นกองนะครับ ยังเอาไปไม่ได้ครับนี่ให้เพื่อนเห็นนะครับ นี่ครับ พี่มาพานาพงไพรมาเห็นพอดีนะครับ ได้ยินเสียงเครื่องแป้นแป้นเราก็ผ่านมาก็เจอพอดี ก็เลยก็ถ่ายทำนะครับ ถ่ายทำวิดีโอนี้นะครับ ไม่ถูกต้องครับ บริเวณนี้ครับเป็นสถานที่จริงครับที่เกิดขึ้นครับเหตุเกิดครับ นี่ครับป่าตรงนี้ครับ ที่ตรงนี้ก็อ้างสิทธิ์ครับอ้างว่า ซื้อนะครับหรือได้รับอนุญาตนะครับไม่ถูกต้องเลยครับ แล้วก็เถียงพีพนางภัยด้วยนะ เถียงด้วยนะครับ เถียงว่าเอาคุณมายุ่งอะไรอย่างนั้นอย่างนี้ คนบ้านเดียวกันอ้าวคุณทำผิดก็ว่าแต่ความผิดนะครับ ผิดคือผิดแล้วว่าไปตามนั้นบ้านเดียวกันก็จริงนะครับเนี่ย นะครับดูเนี่ยเถาวัลย์ก็ถูกตัดครับ กว่าจะโตได้ขนาดนี้ต้นไม้เนี่ย ไม่ใช่น้อยครับใช้เวลาไม่ใช่น้อยครับ ก็แรมปีแรมเดือนนะครับใช้เวลาตัดได้กี่วินาทีนะครับ ไม่ถูกต้องครับ ผู้ใหญ่มาก็ขออภัยไปเรียกผู้ใหญ่มาดูก็บอกว่ามาถาม ใครให้มาตัดงั้นนี้ก็คุยกัน พักเดี๋ยวก็ไปก็ว่าบอกว่าไม่ต้องมายุ่งเขาเดี๋ยวผมคุยเองเคลียร์เองอ้าวผู้ใหญ่บ้านก็ยังเป็นใจนะดูนะทำไมเป็นอย่างเงี้ยคนเราอะ ยังเป็นใจให้เขาตัดได้ไง <laughs> ผู้ใหญ่บ้าน คุณกินเงินเดือนของประชาชนหรือเงินเดือนของรัฐเนี่ย นะครับ คุณต้อง ผู้ใดกระทำผิดคุณก็ต้องดูแลตรงนั้นว่าคุณมาผิดจริงหรือเปล่าที่สาธารณะเนี่ยให้ไปดูกฎหมายแม่บทกฎหมายได้เลยนะครับ มาตรา360เนี่ยนะครับให้ดูรายละเอียดได้เลยนะครับ นี่เป็นผู้ใหญ่บ้านนะ ผู้ใหญ่บ้านก็ไม่ได้เป็นการแบบเขาเรียกอะไรไม่ได้เป็นการ บรรจุโดย ไอเขาเรียกอะไรอ่ะระดับ ปริญญาหรือระดับอะไรพวกนี้นะครับไม่ได้เป็นอย่างนั้นเลยก็เลือกขึ้นมาเองใช้สิทธิ์ใช้เสียงของประชาชนครับ ที่ผมเป็นประชาชนหนึ่งเพียงมองไฟเนี่ยมาเรียกร้องสิทธิ์ตรงนี้นะครับเพื่อ สิทธิตรงนี้ก็คือดูแลที่สาธารณประโยชน์เนี่ยนะครับ ใช้สอยร่วมกันเนี่ยเราจะปกป้องป่านะครับไม่ตรงไหนก็ตามนะครับป่าดงดิบป่าอะไรก็ตามเราจะทำเรื่องนี้นะครับ เรื่องนี้เลยนะครับในหลักนะครับเพื่อนๆให้เพื่อนเห็นกันครับ โอเคครับเพื่อนเดี๋ยวเพียงไฟก็จะเดินออกไปนะครับจากบริเวณที่เกิด สถานที่เกิดเหตุตรงนี้ครับเพื่อนให้เห็นกันครับไปเดินไปแล้วกันครับเพื่อน เรื่องนี้จะขอนำเรื่องเสนอตรงกลางผู้ใหญ่มาก็ยัง มาดูแล้วก็ยังมาทำผมไม่ต้องมายุ่งเขาเดี๋ยวผมเคลียร์เอง คุยกันไปคุยมาก็เหมือนเอ็นอ่อนรู้จักกันเข้าข้างกันครับเพื่อนๆเนี่ยครับเป็นอย่างนี้กับสังคมปัจจุบันเนี่ย ครับงั้นก็บทครับป่าไม่เหลือครับไม่มีคนดูแลแบบ เพียงภัยเนี่ยนะครับ โอเคครับเพื่อนๆ สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็เป็นท้ายคลิปนะครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นสดๆร้อนๆนะครับ เราก็ได้มาทำคลิปที่นี่นะครับด้วยความบังเอิญนะครับ ก็มีผู้มาลักลอบตัดต้นไม้นะในที่สาธารณะนะครับ ไปแจ้งผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่บ้านก็บอกว่า เขาตัดตรงไหน ข้างบ้านเรานี่แหละครับ ที่ผู้ใหญ่ก็ลองเข้าไปดูครับใกล้ๆทางนี้ ก็เพียงไฟก็ บอกผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ก็มานะครับมาดูก็มาคุยกันกับไอ้พวกที่ตัดไม้นะครับ เขาก็คุยกันว่ามาตัดใครให้มาตัดมาจากไหน เขาก็บอกว่ารู้จักของที่ให้มาตัดนะครับ อ้างสิทธิ์ว่ารู้จักของที่แล้วก็ให้มาตัดต้นไม้รอนลิดตรงนี้ เขาก็บอกว่าตัดต้นไม้เนี่ยเขาก็พูดนะครับเพราะตัดต้นไม้เนี่ยไปขายเลยประมาณนั้นเนาะเขาพูดอย่างนี้ไม่ถูกต้องครับผิดกฎหมายนะครับผิดพรบไอ้กฎหมายคุ้มครองที่สาธารณประโยชน์นะครับพรบตัวนี้ก็คือพรบมาตรา360นะครับว่าด้วยพรบตัวนี้ก็ผู้ใดตัดต้นไม้หรือรอนริดนะครับ ให้ต้นไม้นั้นตายหรือ ทรัพย์สินของสาธารณประโยชน์ <coughs> ขออภัยที่ใช้สอยร่วมกันเนี่ยครับเพื่อนๆนะครับ ทำให้ชำรุด ทรุดโทรมหรือว่าเสียหายนะครับก็จะมีความผิดตามพรบมาตรา360เนี่ยนะครับจำคุกไม่เกิน5 ปี ปรับไม่เกิน 100,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับเพื่อนๆก็ประมาณนี้นะครับพรบ คุ้มครองที่สาธารณประโยชน์หรือพรบตัวนี้นะครับ ผู้ใดทำให้ ทรุดโทรมหรือไอ้ทรัพย์สมบัติสาธารณะนะครับจริงๆแล้วทรัพย์สมบัติสาธารณะเนี่ยมันเป็น ที่สิ่งที่พวกเราเนี่ยควรจะดูแลแล้วก็ปกปักรักษาสิ่งนี้ไว้เพื่อใช้สอยร่วมกันครับต้นไม้ก็ดีครับต้นไม้ก็ให้ร่มเงาให้ออกซิเจนแก่สิ่งมีชีวิตแล้วก็ไม่จะเป็นสัตว์ป่าที่ของอาศัยสัตว์ที่ แหล่งที่อาศัยแหล่งที่มาหากินของสัตว์ป่าก็ดี สิ่งมีชีวิตเล็กน้อยนะครับเพื่อนถ้าไม่มีผู้ใดมาสนใจและดูแลนะครับป่าก็หมดจากบ้านเรานะครับเพื่อนๆก็ดูเอาก็แล้วกันนะครับว่าป่าบ้านเราทุกวันนี้เหลือกี่ตาราง เมตรนะครับพูดกันตารางเมตรครับเหลือเท่าไหร่นะครับลองไปสำรวจดูก็ได้นะครับเพื่อนว่าที่ไหนก็มีการบุกรุกป่าตัดไม้ ตัดต้นไม้ในป่าสิ่ง ใครก็พยายามจะทำสิ่งเหล่านี้ให้มันลดน้อยถอยลงแล้วก็ พยายามจะตั้งใจครับตั้งใจจะทำสิ่งนี้ครับ เพื่อให้มันชะลอสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นก็คือโลกร้อนก็ดีเพื่อลดโลกร้อนครับเพื่อนๆเพื่อทำให้ทรัพยากรเหล่านี้ยังคงอยู่ไม่ให้เสื่อมสลายไปก่อนเวลาสมควรนะครับเราตั้งใจทำนะครับ คลิปนี้ก็ปีใหม่นี้เป็นเครื่องที่เป็นขออภัยเป็นเรื่องที่หนักเลยนะครับเพื่อนเรื่องที่หนักสำหรับเพียงภัยเลยนะครับก็มาเจอเลยนะเหตุการณ์เกิดขึ้นสดร้อนเดี๋ยวเราก็จะ ไลน์ไทม์นะครับก็นำช็อตนำอะไรนำวิดีโอที่อยู่ใน ที่เพียงภัยถ่ายไว้นะครับในกล้องนะครับใน SD card ก็ดีครับเราจะนำเรื่องเหล่านี้นะครับ มาตัดต่อแล้วให้เพื่อนได้เห็นกันนะครับในช่องนี้ก็เป็นต้นปี 2568 เลยเนาะ ก็คริสต์ศักราช 2025 นะปีแล้วไม่ใช่24ประมาณนั้น ครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นสดๆร้อนๆนะครับ แบบท้ายคลิปนี้ก็ เพียงไพก็จะขอออกจากที่นี่แล้วครับเพราะว่ายุงก็เยอะครับยุงกัดเพียงไพครับตอนนี้ เป็นสถานที่ยุงเป็นแหล่งยุง อาศัยของพวกยุงป่าครับเยอะมากมันก็เป็นป่าที่รกทึบอยู่ครับนี้ครับต้นไม้สักก็ยังเหลือครับต้นม่วงถูกตัดไปแล้วนะครับอีกหน่อยต้นไม้สักนี้นะครับนี่ที่เห็นนะครับมันก็คงจะต้องถูกตัดนะครับถ้าเราไม่ดูแลก็คงไม่เหลือครับ ซึ่งเป็นต้นไม้ที่ไม่ได้ปลูกขึ้นมาหรือออกเองหรือมีผู้คน ตั้งใจมาปลูกเพื่อใช้สอยหรือเป็นผลประโยชน์ร่วมกันเนี่ยนะครับ ให้คงอยู่เพื่อร่มเงาก็ดีเพื่อให้สัตว์ป่าได้มีถิ่นที่อยู่อาศัยหรือทำมาหากินก็ดีนะครับเพียงภัย ตั้งใจนะครับ ตั้งใจอนุรักษ์สิ่งนี้ไว้ให้พวกเรานี่แหละครับเพื่อนๆ ร้อนร้อนเลยครับสำหรับท้ายคลิปนะครับเพื่อนเราก็จะ ต้องออกจากจุดนี้นะครับ สำหรับ ปีใหม่นี้นะครับปีใหม่ก็ ขอให้เพื่อนเนี่ยดูแลตัวเองให้ดีครับมีสุขภาพอนามัยที่ดีนะครับ ไม่เจ็บไม่จนไม่ป่วยไม่ไข้นะครับ แล้วก็มีความสุขกันทั่วหน้าทุกคนนะครับมีอายุยืนยาวนะครับแล้วก็ มีสติสัมปชัญญะที่ดีในการ ขับรถก็ดี เพื่อนๆคนไหนที่กลับ มาจากการไปเที่ยวบ้านนะครับหรือเดินทาง ไปเหนือ ล่องใต้ก็ดีครับขอให้ปลอดภัยทุกคนแล้วก็มีความสุขในเทศกาลไอ ปีใหม่2568นี้เช่นกันครับ พรใดอันประเสริฐนะครับขอให้เพื่อนได้รับคำนั้นนะครับพรใดอันประเสริฐก็ขอให้คำนั้น ถึงตัวพีพนาพงไพรเช่นกันนะครับเพื่อนๆสำหรับท้ายคลิปนี้ขอให้เพื่อนทุกคนจงมีความสุขและมีสุขภาพพลานามัยที่ดีนะครับเพื่อนๆครับท้ายคลิปนี้ก็ขอจบคลิปนี้ครับเพื่อนสวัสดีครับเพื่อน